แม่แนะนำตัวสักนิดค่ะ
นางวันนี้ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
54
54ที่อยู่คะ
ที่อยู่59หมู่8ตำบลตาคาม
ตำบลอำเภอหาดใหญ่
หาดใหญ่
จังหวัดสงขลารหัสไปรษณีย์90110นะคะ
สงขลา ค่ะ
เราหยิบไปดูอะไรกันดีคะแม่ กระชายเห็นไหม นี่ใช่ไหมคะต้นกระชาย
ค่ะ
ไอ้นี่มันเป็นสมุนไพร
สมุนไพร
ถึงเขาทำอะไรมั่งคะแม่ปกติกระชายนี่
ไว้กินใส่แกง
ใส่ในแกง
ต้
อะไรมั่ง
มกินเป็นน้ำสมุนไพร
เขาแก้อะไรอะคะแม่ยารักษาโรคนี่
แก้หวัดแก้เจ็บคอเลย
ถึงในแกงนี่เขาใส่ในแกงอะไรคะ
ใช้จำพวกที่ว่าต้มอะไรนะต้มหมูแกงกะทิ
ต้ม อันนี้กี่เดือนคะอันนี้ย้ายไปนี่
5 เดือน
5 เดือน
กระชายนะครับก็จะมีลักษณะวิสัยนะครับ เป็นไม้ล้มลุกอยู่ในพืชประเภทกลุ่มขิงนะครับ เป็นใบเดี่ยวใบใหญ่ ส่วนการใช้งานส่วนใหญ่ประโยชน์ก็คือจะใช้ในส่วนของเหง้าหรือหัวนะครับ
อันนี้ต้นอะไรคะ
ฟ้าทะลายโจร
ใช่ทำอะไรคะแม่
แก่วัด
เข้าไปทำเผื่อคะแกวัดนี้
ต้ม
ต้มกินเพียวๆอ๋อต้มเป็นเผื่อคะเวลาไปต้มนี้
กินน้ำมัน เอาตากแห้งก่อนแล้วก็ต้มกินน้ำ
เอาไปตักทางต้นเลยเหรอคะ
ทั้งต้นก็ได้
ใช่มากไหมคะ
ไม่มาก
อ๋อตัดถึงก็เอาไปตากแห้ง
ประมาณกำ ค่ะ ตากแห้ง
ถึงก็เอาไปต้ม
เอามาต้ม
ต้มถึงนี่กินมันเผื่อคะ
กินแบบน้ำร้อน
กินเช้าเย็นแบบเหนียว
ค่ะบางคนก็กินเปรี้ยวๆแบบนี้เด็ดกินแบบนี้
กินเพียวๆอันนี้คือแก้คาย
แกเจ็บคอคลายวัด
แก้เจ็บคอ แก้หวัด72 เซนค่ะ แม่อายุประมาณเท่าไหร่คะนี่
ประมาณ4 เดือน
ความห่างประมาณ43
นี่ก็ถือว่าเป็นไม้ล้มลุกเหมือนกันครับ ก็คือมีลำต้น ที่สูงขึ้นจากพื้นดินไม่มาก แล้วก็จะเป็นพืชที่อายุสั้นในหนึ่งรอบปี เลยจัดเป็นไม้ล้มลุก แล้วการใช้ประโยชน์ส่วนใหญ่ก็คือจะนำพวก ใบและดอกเนี่ยครับ มาต้มกินมาตากแห้ง ช่วยแบบบรรเทาอาการไข้เจ็บคอ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ หัวเขานะคะ สิงหานครสงขลานะคะ ก็จะมาเก็บใบงานที่ 6 นะคะ การเก็บข้อมูลการใช้ประโยชน์ของสัตว์ในท้องถิ่นนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นการเก็บข้อมูลการใช้ประโยชน์ของชีวภาพอื่น ๆ ในท้องถิ่นนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อวิชาญวรรณโรจน์นะครับ ก็จะทำการเพาะเลี้ยงเห็ดแครงซึ่งก็จะเห็นโรงเรือนอยู่ด้านหลังครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไป ดูโรงเรือนกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาเก็บข้อมูลกันค่ะ
ครับเชิญเลยครับ อันนี้เป็นโรงเรือนที่ใช้สำหรับเพาะเลี้ยงก้อนเห็ดแครงนะครับสำหรับที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นชั้นสำหรับวางก้อนเห็ดแครงที่เราเปิดดอกแล้วเมื่อเราเปิดดอกปั๊บเนี่ยเราก็จะเอาก้อนเห็ดแครงเนี่ยมาวางบนชั้นนี้เพื่อรอให้เกิดการสร้างดอก ซึ่งหลังจากที่เราเปิดดอกเนี่ยจนเก็บดอกก็จะใช้เวลาประมาณ6วันครับ
อ๋อ เห็ดแครงนี่เราก็เรียกว่าเห็ดแครงเลยใช่ไหมคะ
ครับเห็ดแครงก็เป็นเห็ดที่มีเขาเรียกว่าพื้นถิ่นอยู่แถวแถวบ้านเราอยู่แล้วครับ
เห็ดแครง มีการกระจายพันธุ์แบบไหนคะเห็ดแครง
สำหรับเห็ดแครงตอนนี้นะครับ เราก็มีการเขาเรียกว่าเป็นการเพาะเชื้อ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็ไม่มีใครทำซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเห็ดที่เขาจะทำกันเยอะก็จะเป็นพวกเห็ดนางฟ้า แต่หลังจากที่มีการเพาะเชื้อเห็ดแครงแล้วสามารถที่จะทำก้อนสร้างก้อนได้ สามารถที่จะนำมาเลี้ยงในโรงเรือนได้ ซึ่งแต่ก่อนเห็ดแครงเนี่ยถ้าเราจะต้องการเนี่ยเราต้องไปหาตามท้องไร่ท้องนาตามขอนไม้ที่ผุๆซึ่งมันจะเกิดตัวดอกเห็ดแครงนี้
อืม
แต่หลังจากที่เรามีการเพาะเชื้อเนี่ยเราก็ทำก้อนแล้วก็สามารถที่จะมาเพาะเลี้ยงในโรงเรือนได้
อ๋อ มีตัวก้อนเชื้อให้เราดูไหมคะ
มีครับมี
เดี๋ยวขอช่วยแนะนำพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ก้อนเชื้อนี้เป็นก้อนเชื้อที่เราสำหรับบ่มเชื้อหลังจากที่เราหยอดเชื้อแล้วเราก็จะมาบ่มเพื่อให้เชื้อเนี่ยเดินภายในก้อนเห็ดเนี่ยจนเต็มก้อน เมื่อเชื้อเดินเต็มก้อนปั๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำก้อนนี้ไปเปิดดอกได้นี่ก็คือเชื้อเริ่มเดินเกมแล้ว
คือบ่มตรงนี้แล้วก็ไปเปิดดอกในโรงเรือนนู้น
ใช่ใช่
ครับ
ก็จะใช้เวลาประมาณ15-20 วันในการบ่มเชื้อจนเต็มก้อน สำหรับก้อนเห็ดแครงนะแต่ถ้าเป็นเห็ดอย่างอื่นเนี่ยก็อาจจะใช้ 40 วันเพราะว่าก้อนมันจะยาวกว่า เห็ดแครงนี่ก้อนมันจะสั้นกว่าก้อนนี้ก็ประมาณ 500-600 กรัมต่อก้อน ขนาดมาตรฐาน
มันสามารถเก็บได้กี่ครั้งอะครับ
ตอนนี้ที่เราทำอยู่เนี่ยเราจะเก็บแค่ครั้งเดียวซึ่งโดยปกติแล้วเราสามารถเก็บได้ถึง3ครั้งแต่ว่าครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยปริมาณของดอกเนี่ยก็จะน้อยลงก็จะเหลือประมาณ 10%
แล้วขนาดก็จะเล็กลง
ใช่ใช่ส่วนหนึ่งก็คือขนาดดอกเนี่ยก็จะเล็กลงด้วยเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยที่เราเก็บดอกเนี่ยดอกเนื่องจากอาหารภายในก้อนเนี่ยสมบูรณ์เชื้ออาจจะยังแข็งแรงอยู่ ดอกก็จะโตภูก็จะโตไปด้วยแต่ว่าหลังจากที่เราเก็บดอกรอบแรกแล้วเนี่ยรอบต่อไปเนี่ยดอกก็จะเล็กซึ่งบางทีมันอาจจะไม่คุ้มในการที่เราจะเลี้ยงต่อเราก็อาจจะต้องการพื้นที่หรือว่าโรงเรือนในการที่จะลงก้อนเห็ดชุดใหม่ล็อตใหม่
เห็ดสดโลนึงเนี่ยต้องใช้กี่ก้อนนะครับ
โดยมาตรฐานตอนนี้ที่วางไว้1ก้อนเนี่ยเราจะต้องทำให้ได้100กรัมนั่นคือมาตรฐานของเราที่เราตั้งเอาไว้
แล้วเห็ดแครงเนี้ยมีแบบเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
เนื่องจากว่ามันเป็นพืชพื้นถิ่นอยู่แล้วเนี่ยชาวบ้านเขาค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกับตัวเห็ดตัวนี้
ค่ะ
ในการนำปรุงอาหารก็สามารถที่จะนำไปแปรรูปเป็นอาหารได้ทุกชนิดซึ่งมันสามารถใช้แทนเนื้อสัตว์ได้เป็นอย่างดีและก็โปรตีนอะไรค่อนข้างจะสูงด้วยแทนเนื้อสัตว์ได้
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตำบลเกาะยอนะคะจังหวัดสงขลาซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาทำใบงานนะคะในการเก็บข้อมูลภูมิปัญญาในท้องถิ่นนะคะซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่กลุ่มราชวัฒน์นะคะเป็นโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งทำเกี่ยวกับผ้าทอเกาะยอนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะคุณปาเฉออะไรคะ
ป้าชื่อนิพิษเรื่องสีลูก
มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
อุปกรณ์นี้มันตั้ง
ที่เราอันนี้เขาเรียกอะไรตัวเลื่อนนี่
แต่ก็เรียกกีกระตุก
นี่ทางหลังนี่เขาเรียกว่ากี
ค่ะก็เรียกกีกระตุกลูก
ได้นี่ทำจากอะไรคะ
นะ ฝ้ายลูก
อ๋อได้ทำจากฝ้าย
ค่ะ
ถึงก็มีตัวลูกกระสวย
ค่ะ
วิธีการนี่คือต้องทำปันปือก่อนนะคะคุณป้าค่ะ
กันนี่นั่นคือลายทั้งหมดรวมเดืออยู่ในเนี่ยซึ่งมันต้องเชื่อมโยงกับตีเหยียบนั่นไหนลูกเห็นยัง
อืม
เราเหยียบติดไหนไอ้เส้นไหนมันขึ้นมาก่อน ในลายนี้ ถ้าเหยียบปิดก็มันเข้าไปแล้วก็มันไม่เป็นลายเลย เจน
ต้องให้มันตรง
เราลูกแรกที่เหยียบนั่นว่าเหยียบไม่ใช่ต้องซ้ำกัน
อ๋อ มันมีแบบลายเดิมที่ว่าเราก็เราต่อยอดนั้นมีไหมที่ว่าตอนแรกก็มันสมมติเป็นลายราชวัตรถึงเราต่อยอดเป็นลายอื่นนะ
ก็ถ้าเราทำมวนนั่งแล้วคือราชวัตรก็คือราชวัตรมอดมวนถ้าเราอยากทำลายอื่นก็มวนไหมล่ะทำอะไรไหมได้ล่ะ
อืม มีแบบว่าลายไหมที่ว่าได้แรงบันดาลใจมาจากลายเก่าไหม
ถึงไง ก็ทำได้แต่ว่าไม่ใช่ป้านะ
และลายชมนัสนี่ลายไม่ที่คิดขอนเองเลยไหมคะ
อืม
ก็กันนั่นนะไม่ใช่ป้าทำเองนะป้าตาติดโต้ก็ตาติดเนวะเหยียบติดนั่นติดนั่น
อืมก็ล่ะ
ลายเฉพาะของเฉพาะที่กยไหมคะ
เอง ที่ก็โย่ถ้าว่าราชพรคือราชวัตรนะ
ราชวัตรเลยใช่ไหมคะเป็นลายที่คุณกยเป็นคนดั้งเดิมคิดทองที่นี่เลย
ค่ะ นั่นไง
ป้าเคยรู้ไหมคะว่าเหมือนการที่ว่าเอาลายเนี้ยไปบอกกลุ่มอื่นอะไรแบบนี้มีไหมแบบแนะนำลาย
แบ่งปันลายกัน
จ้ะ
โอ้อันนี้ก็คือแล้วแต่ของกลุ่มของใครของมันกันให้ลูก
อ๋อเขาก็จะดีไซน์ของเขาเองอะนะ
ค่ะ
ป้าคิดว่ามีอะไรของเราอันที่คนอื่นไม่มีอันมีไหม
เดี๋ยวก็เขาก็มีมันเหมือนกันนะลูกแล้วแต่ว่าฉันได้หรอกนะแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกันนั้น
ค่ะ อืม
บางกลุ่มเขาก็โทษกับว่าไอ้เส้นไหมไอ้เส้นโตเล่อะไรแบบนั้นเนี่ยถึงอันนี้มันเป็นไฟ
อ๋อ
เส้นใดมันจะไม่เหมือนกันบางกลุ่มมัน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดท้ายยอนะคะ เราก็จะมาเก็บใบงานที่ 9 นะคะ เป็นการเก็บข้อมูลแหล่งทรัพยากรและโบราณคดีในท้องถิ่นนะคะ นี่ก็จะมีอาคารโบราณนะคะ ต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปถามคนในชุมชนดูนะคะ ก็คือวัดเนี้ยก็คือก่อสร้างแหลก2311ใช่ไหมคะ
กับพศ
ประมาณ2,300
2311เพราะว่าเมื่อก่อนมันก็เป็นสำนักสงฆ์อะครับเป็นสำนักสงฆ์ที่
อืม
เขาว่าอยู่บนเขาว่ากับบนเขาเพอาน เขานี่ก็เรียกเขาเพอานเพราะมันจะมีเจดีย์ข้างบนด้วย
เจดีย์นี่ก็สร้างแหลกสมัยนู้นอะคะ
กับทรงระฆังคว่ำอะนะเขาเรียก
ค่ะ ตรงนู้นอะเขาเรียกอะไร
โรงธรรม
โรงถ้ำนี่เก่า
โรงธรรมก็คือศาลาการประเรียนนะ
อ๋อ
ไอ้นี่ก็เก่าเพราะครั้งนี้เก่าเพราะละครั้งนี้เป็นร้อยปีแล้วเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้บูรณะนะ
ซึ่งก็ตรงนั้นคือกุฏิ
กุฏิเจ้าอาวาสครับ
อันนี้ก็น่าน
นานแล้วครับไอ้นี่ก็ตั้งแรกเริ่มทำวัดมาซะผมว่า
อืม
แต่ว่าเขาบูรณะไม่แล้วครับนี่นะ
ซึ่งตรงนู้นเขาเรียกว่าอะไรคะ
โบสถ์อุโบสถ
โบสถ์อุโบสถก็เก่าเหมือนกัน
ครับ